สำนักงานปศุสัตว์อำเภอกลุ่มโซนที่1ขอนำเสนอผลงานเด่นประจำเดือน เริ่มจากอำเภอชัยปราการ อำเภอชัยปราการสร้างความมั่นคงทางอาหารทุกครัวเรือนเริ่มต้นจากบ้านท่าน นายอำเภอชัยปราการและขยายผลออกไป สำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการดำเนินการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยรอบที่ 1/66 ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในอำเภอชัยปราการ ร่วมกิจกรรมโครงการอำเภอชัยปราการยิ้มเคลื่อนที่โดยการแจกสนับสนุนเวชภัณฑ์ และคำแนะนำการป้องกันโรคสัตว์ ให้ถูกวิธี กิจกรรมเด่นอำเภอฝางเดือนนี้ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝางได้บริหารจัดการ สุนัขจรจัด ตามเส้นทางรับเสด็จสมเด็จเจ้าฟ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาณสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่และนอกจากนี้ได้นำนายสัตวแพทย์ สุวัฒน์สอนมั่น ให้มาดูสุขภาพสุนัขทรงเลี้ยงซึ่งปกติดี สำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝางร่วมโครงการผู้ว่าพบประชาชน 1 สัปดาห์ 1 อำเภอโดยจัดที่โป่งน้ำร้อนอำเภอฝางซึ่งรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อนำไปแก้ไขในปัญหาพื้นที่ในระดับต่อไป และนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝางและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการได้จัดโครงการผ่าตัดทำหมันคิกออฟ ตามนโยบายท่านอธิบดีเพื่อลดประชากรสุนัขแมวโดยผ่าตัดสุนัข 8 ตัวแมว 2 ตัวตามกิจกรรมโครงการเป็นที่เรียบร้อย กิจกรรมเด่นอำเภอแม่อายประจำเดือนนี้ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อายได้ร่วม รับเสด็จโดยมีท่านนายสัตวแพทย์อนุสรณ์หอมขจรปศุสัตว์จังหวัดร่วมรับเสด็จในกิจกรรมโครงการร้อยใจรักของอำเภอแม่อาย ซึ่งเกิดจัดขึ้นในระหว่างต้นเดือนและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อายได้มอบปัจจัยการผลิตเป็นไก่ไข่เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้และมอบเป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และนอกจากนี้กิจกรรมเด่นอีกหนึ่งกิจกรรมของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อายคือบริหารจัดการสุนัข เส้นทางรับเสด็จณวัดธาตุตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยได้ร่วมกันกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝาง กิจกรรมเด่นอำเภอพร้าวประจำเดือนนี้ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอพร้าวได้รณรงค์ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยรอบที่ 1/66 โดยได้ดำเนินการให้กับ เกษตรกรในพื้นที่ นอกจากนี้ได้เฝ้าระวังป้องกันโรค ASF ในพื้นที่ และดำเนินการ ต่างๆเพื่อเข้าควบคุมป้องกัน พร้อมกันนี้ได้ ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า กิจกรรมคิกออฟต่างๆตามท่านอธิบดีกำหนด กิจกรรมเด่นอำเภอเวียงแหง สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหงเดือนนี้ ได้ร่วมกับอบต.เปียงหลวงกศน.ทหารชุดสัมพันธ์มวลชนที่ 3201 แจกปัจจัยการผลิตไก่เนื้อจำนวน 5,500 ตัว ให้กับเกษตรกรในอำเภอเวียงแหงเพื่อ ไปสร้างอาหารที่มั่นคงนะ สร้างสุขและนอกจากนี้ได้ร่วมกับอำเภอมอบผ้าห่ม กันหนาวให้กับผู้ประสบภัยจำนวน 300 รายณ ที่ว่าการ อำเภอเวียงแหง และพร้อมกันนี้สำนักงานปศุสัตว์ อำเภอเวียงแหง ได้สร้างขวัญกำลังใจให้ประชากร โดยการร่วมกับอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ โดยได้ให้คำแนะนำและแจกเวชภัณฑ์ต่างๆ เพื่อสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ต่อไปสร้างสันติสุขสำหรับครอบครัว กิจกรรมเด่นอำเภอเชียงดาวสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาวได้ร่วม กิจกรรมงาน Field Day ของอำเภอเชียงดาว โดยได้ นำกิจกรรมรูปแบบต่างๆมาร่วมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจเกษตรกรและนอกจากนี้ ได้รณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยรอบที่ 1/66 ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ สร้างความมั่นคงและเข้มแข็งพร้อมกันนี้ได้มีการ จัดฝึกอบรม Smart Farmer ด้านปศุสัตว์ให้กับเกษตรกรต้นแบบเพื่อนำองค์ความรู้ไปใช้เป็นประโยชน์ และยังมีการประเมินศูนย์สปก.ด้านปศุสัตว์ของอำเภอเชียงดาวซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย